สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างบ้านบ้านบานใจก็จะมาซ่อมแซมหลังคาบ้านนะครับ ที่มันรั่วเนื่องจากหน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะ เรา มาดูแลหลังคาบ้านกันว่าทำอย่างไรไม่ให้น้ำรั่วซึมนะครับ เป็นที่ ลำบากใจมากนะครับ สำหรับคนมีบ้านสวยๆนะครับ เนื่องจากหลังคาเนี่ยรั่วแล้วมันก็ไปทำความเสียหายแก่ฝ้าชั้นบนครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าอาการเป็นยังไงครับ นี่คือหลังคาบ้านนะครับที่มีรางน้ำครับ เป็นทรงมุก ที่มีมุมมุกต่างๆครับ มีสันในเข้มีรางน้ำ ใส่หมวกนะครับ ก่อนจะทำงานก็แดดก็จัดนะครับ ก็อันตรายอยู่พอสมควรนะครับ อยู่บนหลังคาบ้าน ครับ สีที่เตรียมนะครับ สียืดหยุ่น แล้วเราก็จะไปทาหัวสุดรุ่นก่อนนะครับ มาอย่าลืมนะครับ ผูกเชือกโยงครับ เป็นใยแมงมุมนะครับ เพื่อป้องกันร้าว เป็นไปได้หมดนะครับ น้ำที่จะไป อาการซ่อมอันดับแรกก็คือไล่พวกนี้ก่อนครับ หลังคาโมเนียเนี่ยเหยียบมากไม่ได้นะครับ เพราะลิ้นมันปอกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องผสมน้ำเลยครับ เพราะมันจะไปทำละลาย คุณภาพมันจะต่ำ ทาข้นๆไปเลยครับ ให้มันป้องกันได้ยาวนาน สะพอสมควรนะครับ ก็จะปีนขึ้นมา อันเนี้ย ประเมินว่ามันจะรั่วอยู่ตรงโน้นนะครับ แต่เราต้อง cover ให้หมดเพราะว่าเป็น สันในเข้นะครับ เป็นสันจั่ว น้ำมันไปได้หมด เห็นไหมครับ แล้วก็จะลงตรงรางน้ำ ตรงรางน้ำนี่ก็สำคัญ ผมก็ไล่ทานะครับ ผลิตภัณฑ์การรั่วซึมพวกนี้มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ เราก็ไปเลือกตามท้องตลาดมาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ทาเที่ยวแรกผ่านมาแล้วนะครับ ทาด้วยลูปชิลนะครับ ก็สร้างความมั่นใจครับ เราก็จะใช้ลูป เป็น อีกตัวหนึ่งครับ เป็นซีเมนต์ชิลนะครับ เป็นซีเมนต์ชิลนะครับ เป็น Flex Shield นะครับ เพื่อมาเคลือบ ทับอีกทีนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจ เราคาดว่าน้ำมันลงตรงนี้แน่ๆนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็เคลือบลงไปอีกทีนะครับ สร้างความมั่นใจนะครับ อันนี้ลูปชิลเราทาเที่ยวแรกนะครับ เที่ยว2เราก็จะเป็น Flex Shield ครับ เป็นซีเมนต์ยืดหยุ่นนะครับ เคลือบอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองก็จะ เปลืองอยู่นะครับ เพราะว่าเราใช้สองขนาดนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์กันรั่วซึมทั้งคู่เนาะ แต่เราก็ทำชนิดแบบประหยัดนะครับ แบบประหยัดที่สุดนะครับ ซ่อมเฉพาะรอยจุดที่รั่วซึมเนาะ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะเพราะราคามันสูงเนาะ เนี่ยครับ เราคาดว่ามันรั่วตรงเนี้ย เราก็ ทาเบิ้ลตรงนี้สัก2เที่ยวนะครับ เพื่อจัดเก็บงานให้มัน ได้คุณภาพยิ่งขึ้นเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ทา แฟกชิวเคลือบอีกทีนะครับ เคลือบข้างบน ลูปเพนนะครับ เพื่อป้องกันสองชั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสร้างความมั่นใจเนาะ ไม่ให้มันรั่วลงมาข้างล่างครับ เพราะขึ้นมาก็ยากลำบากนะครับบนหลังคาเนาะ นี่นะครับเนี่ยรอยที่เราคิดว่ามันจะรั่วนะครับ ตามพวกร่องลิ้นกระเบื้องพวกนี้ครับ ในรอบตัวมันเองนะครับ สักประมาณ2ตารางเมตรนะครับนี่ครับ เคลือบไปครับ ที่เป็นไปได้ว่า มันต้องรั่วแน่ๆนะครับ แล้วก็เคลือบไปครับ สร้างความมั่นใจครับ เพราะว่าหลังคากระเบื้องมันไม่ได้ขึ้นมาบ่อยนะครับ แล้วก็อากาศก็ร้อนนะครับตอนนี้ ซึ่งยืนก็ยืนยาก เนื่องจากเอียงครับนี่ครับ ยืนเก่งครับ แล้วก็มีใยสไปเดอร์แมนนะครับ ต้องผูกเชือกครับป้องกันตัวเอง เนี่ยครับเคลือบเป็น2ชั้นเนาะ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเอาอยู่แน่นอนครับ ไม่ให้มันรั่วซึมครับ แนวนี้นะครับ เป็นแนวที่มันแตกรั่วลงไปข้างล่างนะครับ จากการสังเกตแล้วนะครับ เราก็มาเคลือบ ชั้นที่2ครับ เป็นแฟลกชิลนะครับ เป็นซีเมนต์กันซึมนะครับ กันรั่วซึม ซีเมนต์ยืดหยุ่นนะครับ เราก็ซ่อมแบบค่อนข้างจะประหยัดเนาะ ไม่ได้ทำทั้งหลังคานะครับ ซ่อมเฉพาะจุด ประหยัดงบแต่คุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับ ตรงไหนเราคิดว่าน้ำมันจะลงนะครับ เราก็จัดไปเลยครับ ทาไปเลยนะ นี่นะครับ ระยะ รอบตัวมันเอง2ตารางเมตรนะครับ จากจุดที่เราคาดว่ามันจะรั่ว เราก็ทำการ cover ซะให้หมดเลยครับ ทาให้หมดเลย นี่นะครับ คิดว่ามันรั่วแน่ๆครับ สีค่อนข้างคุณภาพสูงนะครับ พวก ลูปชิลกับแฟลตชิล ใช้ได้ทั้งคู่ครับ อันนี้ผมก็มา ทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวนี้มันไปไกลนะพัฒนาไปไกล สามารถทนแดดทนฝน แล้วก็ ทนรั่วซึมได้10 ปี 15 ปีนะครับ นี่นะครับ ทาอย่างง่ายนะครับอย่างประหยัดนะครับ เราก็เคลือบ2ชั้นเลยครับ เพื่อป้องกันได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ก็ประหยัดแต่พอสมควรนะครับแต่คุณภาพได้คุณภาพที่สูงสุด แดดก็กำลังร้อนดีนะครับ อัตราการแห้ง กว่าพายุจะเข้ามาอีกรอบนึงก็พอดีครับ ชิ้นงานก็จะได้รับจากภาวะพายุฝนหนักๆ ทุกข์ใจนะครับหลังคาบ้านรั่วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกข์ใจนะ ใช้กระมังรอง <laughs> ใช้ผ้าซับ บางหลังนี่วิดกันเลยนะครับพอน้ำมันไปขังอยู่กลางห้องเนาะ ถึงกับวิดกันเลยครับ นี่ครับ เราคาดการณ์ว่ามันรั่วแน่ๆเราก็ ทาลงไปนะครับ แฟลชชิลเนี่ยค่อนข้างที่ผสมมันเป็นฝุ่นนะครับเป็นคล้ายๆผงครับ ผสมน้ำนะครับผลิตภัณฑ์เขา เราก็ผสมค่อนข้างที่จะให้มันค่อนข้างเหลว อย่ามากครับ ให้มันทาได้นะครับ เนี่ยครับ ให้มันอุดรอยแตกรอยร้าวได้ เนี่ยร่องอย่างนี้นะครับเนี่ยร่องอย่างนี้ใหญ่ๆเงี้ยครับสามารถอุดได้เลยครับแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ อย่างน้อยมี10 ปีเนาะ เนี่ยครับ บ้านหลังคาไหนที่รั่วอยู่นะครับทำตามได้เลยนะครับวันนี้ก็ประหยัดอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ ใช้ผลิตภัณฑ์ เล็กนะครับ กระป๋องเล็กนิดเดียวครับได้ชิ้นงานได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ประหยัดตังค์อยู่ครับ นี่นะครับ อันนี้ผมลง2เที่ยวเพราะว่าหนึ่งมันรั่วสำคัญตรงนี้เลยนะ ก็ให้มันเอาอยู่นะครับเพราะนี่มันเป็นรางปูนนะครับมันมีโอกาสที่จะแตกร้าวได้อีก แต่สียืดหยุ่นพวกนี้แตกร้าวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถยืดไปตามการแตกการร้าวของปูนได้เนาะ ก็ช่วย ในเรื่องการรั่วซึมได้มากอยู่นะครับ โอ้ร้อนอยู่พอสมควรครับวันนี้ เมฆก็ค่อนข้างมาแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่แดดก็ร้อนจ้าครับ ครึ้มเป็นบางที่เป็นบางส่วน ต้องรีบทำนะครับ บ้านไหนที่มีหลังคารั่วนะครับ ต้องรีบทำนะครับรีบจัดการเลยคนหนึ่งใจมากครับ มันทำให้ฝ้าเสียหายแล้วเป็นลามไปหาหลอดไฟด้วยครับพวกไฟอุปกรณ์ไฟต่างๆ ที่อยู่บนฝ้านะครับ ซึ่งสายมันเยอะมากเนาะ ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนแล้วมันอันตรายนะครับ ไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตเดี๋ยวบ้านไม่มีไฟใช้ครับ แล้วเป็นบ้านปูนนี่คือ ถ้าไฟดับนี่คือมันทรมานมากครับ ร้อนเนาะ บ้านปูนนี่ไม่เหมือนบ้านไม้นะครับตอนกลางคืนจะเย็นนะบ้านไม้แต่บ้านปูนนี่โอ้โหร้อนอบอ้าวครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็ นำเสนอ ผลิตภัณฑ์2ผลิตภัณฑ์นะครับ ตอนนี้ให้ เจ้าของบ้านได้เลือกใช้เนาะ ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคู่ครับ ซีเมนต์ กันซึมกับ ลูปชิวกันซึมนะครับเขาก็มีดีคนละอย่างเนาะ นี่นะครับ ชอบผลิตภัณฑ์ไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับในท้องตลาดให้เลือก ราคาก็ค่อนข้าง สูงนิดนึงครับ แต่คุณภาพแบบ เหลือเฟือครับ ครับวันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจก็ มารีวิวครับทำหลังคาบ้านนะครับ วันนี้ช่างบ้านบ้านบานใจก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็ รับชม EP หน้าต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เซตระบาดนี่ไป ทำงานต่อ